สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวไพ่ชุด Arcanum Tarot กันนะคะ อ่ะ ไพ่ชุดนี้เนาะ ก็ยังคงอิงความเป็นอ่า Rider Waite อยู่นะคะนะ อาจจะมีผสมผสานเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือหน้าปกของเขาที่มาเนาะนะคะ ก็จะเป็นไพ่ Strength ขึ้นด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็มีคู่มือด้วยนะ ไพ่ชุดนี้มีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ มีคู่มือมาให้ด้วยเนาะ คู่มือก็จะประมาณนี้นะคะ มีคู่มือมาให้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะ The Fool นะคะ Magician นะคะไพ่ใบนี้สวยมากนะ จะบอกว่าของจริงสวยมากนะคะ เพราะที่หลงไหลที่ซื้อไพ่ชุดนี้ก็เพราะว่าเจอเนี่ยไพ่ใบนี้นั่นแหละ The Empress นะคะ The Emperor พระสังฆราช อ่ะ The Lover Chariot Chariot อันนี้ม้าวิ่งลุยน้ำนะคะ ม้าวิ่งกับน้ำเลยนะ คงบอกได้หลากหลายอารมณ์นะคะ เห็นไหมไพ่ Strength นะคะ อ่า อันนี้หน้ากล่องเนาะ เป็นไพ่ที่เรียกว่าหน้ากล่องเลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปะมาหน้ากล่องด้วยนะคะ Strength Hermit Wheel of Fortune The Star ไอ้ขอโทษ Justice ไพ่ Hangman นะคะ ไพ่ Death Temperance Devil Tower The Star The Star ใบนี้ก็สวยนะ จะบอกว่าเนื้อกระดาษเขาดีด้วยนะคะ เนื้อกระดาษมีความหนา มีความลื่นนะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเนาะ The Sun Judgment นะคะ The World The World มันดูมีอะไรที่แบบหลากหลายมิติอะหนึ่งถ้วยใบนี้ชุ่มฉ่ำมากเลย อุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ มีรูปปลาว่ายด้วย สองถ้วย อ่ะ สามถ้วยอุดมสมบูรณ์มีผลไม้ด้วยนะ สี่ถ้วย อันนี้บ่งบอกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ อ่า ฟ้ามองว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะ เพราะมีอิทธิพลของน้ำเข้ามานะคะ ห้าถ้วย หกถ้วย หกถ้วย อันนี้เป็นไพ่ของ อ่า การมีลูกก็ได้เนาะ ครอบครัวนะคะ การเริ่มต้นการมีครอบครัว เจ็ดถ้วยนะคะ ยังคงเป็นถ้วยที่อยู่บนท้องฟ้าอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้มีรูปคนนะคะ แปดถ้วยใบนี้นะคะ เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดงหันหลังให้เลยเนาะ หันหลังให้กับถ้วยเหมือนกับเราหันหลังให้กับความรักอะ สิบถ้วย เอามาดูไพ่เด็กกันบ้าง เด็กถือถ้วยนะคะ ปลาทองเลยนะ จะสังเกตว่าในถ้วยของเขาเป็นปลาทองเลยนะคะ อัศวินถ้วย ราชินีถ้วยสวยนะ คิงถ้วย หนึ่งไม้เท้านะคะ สองไม้เท้า สามไม้เท้า สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้าใบนี้เหมือนกันดึงกันยื้อนะคะ การฉุดการรั้งกันมากกว่าที่จะ ต่อสู้กันเนาะ แต่ก็ยังเป็นไพ่ที่เรียกว่ายังเป็นไพ่ของการ แข่งอ่ะ เออ การเอาชนะกันอยู่ หกไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เหมือนองครักษ์เฝ้าหน้าประตูนะ แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าใบนี้ค่อนข้างจะเล็งไปที่เป้าหมายค่อนข้างจะชัดเจนนะ เหมือนคนที่มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ เก้าไม้เท้า จะสังเกตว่ายากขึ้นไม้เท้าที่เขากอดอยู่แล้วนะ สิบไม้เท้าชุดนี้นะคะ เด็กถือไม้เท้า อัศวินไม้เท้า ราชินีไม้เท้า คิงไม้เท้า ไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญหมอฟ้าว่าสวยนะ ฟ้ามองว่าหนึ่งเหรียญสวยนะคะ สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปด เก้า สิบเหรียญ ตามด้วยเด็กนะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่บุคคลเนาะ ราชินีเหรียญ ว้าว ไพ่คิงเหรียญ เหรียญใหญ่นะ หนึ่งดาบ อู้ หนึ่งดาบใบนี้สวยมากนะ เป็นไพ่นกอินทรีมีนกอินทรีด้วยนะ นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียว สองดาบ สามดาบ สามดาบอันนี้ไม่ได้ทิ่มแทงใจนะ แต่ทิ่มแทงดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบเป็นก็อาจจะเป็นตัวแทนของความรักเลยเนาะ ทิ่มแทงนะคะ สี่ดาบใบนี้เป็นไพ่ของการนั่งเนาะ ต่างจากไพ่ชุดอื่นนะ ชุดอื่นอาจจะเป็นการนอน แต่ไพ่ชุดนี้เป็นการนั่ง นั่งสมาธิก็ได้นะคะ ห้าดาบ หกดาบนะคะ เจ็ดดาบ แปดดาบ เก้าดาบ เก้าดาบนี้เหมือนอันนี้มีนกพิราบด้วยนะ เหมือนดาบที่มันทิ่มลงมาในด้านของคำว่ามิตรภาพนะคะ ที่มันกำลังจะหมดไปได้ด้วยนะ สิบดาบ เด็กถือดาบ อัศวินดาบ ราชินีดาบ และไพ่คิงดาบนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลังไพ่กันบ้างนะคะ ไพ่ค่อนข้างจะหนานะ หมอฟ้ามองว่าเนี่ย นะคะ หนาเนาะ หลังไพ่ก็จะเป็นแนวนี้นะคะ หลังไพ่จะเป็นสีทองนะคะ หลังไพ่จะเป็นสีทองเนาะ ลื่นนะคะ เรียกว่าลื่นนะ ไพ่ไม่ติดกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งชุดที่เรียกว่า ใครที่ชอบเนาะ แนวที่อาจจะดูแบบ ก็อ่านไม่ยากนะ หมอฟ้ามองว่าเป็นเป็นชุดที่เรียกว่าอ่านไม่ยากเหมือนกัน เพราะยังมีความอิงในความเป็นไรเดอร์เวทอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ ยังไงเดี๋ยวหมอฟ้าก็เดี๋ยวฟ้าก็จะปักหมุดนะคะนะ หรือว่าวางนะคะ ช่องทางในการที่หลายๆคนที่อาจจะสนใจได้นะคะ ก็เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ